มาครับ มื้อนี้มาพบกับครัวหลวงกุ๊กอีกแล้วครับ หลังจากหายไปหลายวันกับเมนูหมี่ขาวผัดครับผม กันครับผม กับเมนูผัดหมี่ขาว ใส่หมูสับ ใส่หมูยอ หรอยแน่นอนครับมื้อนี้ ครับผม หรอยจังหู้ มากินกันครับ หรอยจังหู้ครับผม ค่ำคืนนี้มาพบกับครัวหลวงกุ๊กอีกแล้วนะครับ กับผัดหมี่ขาว แรกใส่กระเทียมก่อนนะครับผม กระเทียมผัดให้หอมๆ แล้วก็ตามด้วยหมูเลยนะครับผม รวนหมูให้สุกก่อนเลย กลิ่นหอมเริ่มมาแล้วครับผม กลิ่นหอม พอรวนหมูเสร็จก็ใส่หมูยอไปเลยครับผม หมูยอ มันไม่ยอสักทีแต่ว่า รวนหมูยอให้ร้อนๆ ก่อน ใส่ไข่นะครับ ใช้ไข่ไก่สามลูก คนให้เข้ากันเลยครับผม แล้วก็มาครับผม แล้วก็ใส่เส้นหมี่นะครับ เส้นหมี่ เดี๋ยวก็ผัดให้เข้ากันเลยครับผม ครับผม ผัดให้ไข่อันคลุกเคล้ากันดีกับเส้นนะครับผม ซีอิ๊วดำครับ เพิ่มสีสันให้ดูสวยงาม นิดเดียวพอนะ เดี๋ยวดำมากไม่สวยแล้ว นะสีเหลืองสวยแล้วนะ พอใส่สีเหลืองตึง ตามด้วยน้ำปลาเลยครับผม ใส่ไปหอมๆ ซอสฝาเขียว หอยซอสหอยนางรมครับผม แล้วก็ซีอิ๊วขาว น้ำตาล เดี๋ยวผัดให้เข้ากันเลยครับผม ผัดให้เข้ากันเลยครับผม อร่อยแน่นอนมื้อนี้ สีสันสวยงามเลยครับผม มาชิมกัน ชิมสักช้อนเติบก่อน โอเค รสชาติอร่อยอะพี่น้องเอ้ย มาครับ มากินผัดหมี่ขาวกันครับผม